5 ฟังก์ชันลับใน RIDDARA RD6 EP 4 วิธีถอดฝาครอบล้อเพื่อทำการถอดล้อ ซึ่งฝาครอบล้อ RIDDARA RD6 จะมีลักษณะเป็นแบบ Aero Cover เพื่อลดแรงต้านของลมที่ไหลผ่าน ซึ่งถ้าจะถอดล้อจำเป็นต้องถอดฝาครอบออกก่อน ถึงจะไขน็อตล้อออกได้ วิธีถอดฝาครอบขั้นที่1ให้จับตรงช่องของก้านสองด้านตามคลิป ควรใช้ผ้ารองเพื่อป้องกันการบาดจากฝาครอบ จากนั้นให้ใช้แรงกระตุกดึงออกพร้อมกัน เมื่อดึงออกมาแล้ว ด้านในจะเป็นล้อแม็ก 3 ก้าน ที่มีน็อตให้เราได้สามารถถอดเปลี่ยนหรือ service ได้ตามปกติ ส่วนวิธีใส่ให้ประกอบกลับเข้าไปตรงที่เดิม แต่ที่สำคัญให้สังเกตตรงหัวเติมลม ซึ่งต้องใส่ให้ตรงกับช่องสี่เหลี่ยมที่ฝาครอบ จากนั้นให้ออกแรงตบเข้าไปเพื่อให้เข้าล็อกทั้ง 3 ด้าน เท่านี้เราก็ถอดและใส่ล้อได้เป็นที่เรียบร้อย